ครับอันนี้รถมิตซูปาเจโร่ครับมิตซูปาเจโร่ นะครับ ทะเบียนสองเก้าสี่ศูนย์รถใครเนาะ นี่ ตอนนี้ก็เปิดมาแล้วนี่ เจอ ฝาสูบโกง ประเก็นฝาสูบ นะแล้วก็ฝาสูบตอนนี้ไปที่โรงกลึงอยู่ใส่หน้าฝาสูบอยู่ แล้วก็ท่อยางนี้มันขาดนี่ก็เปลี่ยนใหม่กรอบแล้วนี่แข็งโป๊กเลย ท่อยงท่อยางท่อน้ำเปลี่ยน ใส่บงใส่พานวันนี้ใช้ของเดิมแต่ว่า ลูกลอกโอเคปกติ น้ำดันนะน้ำดันนี่นี่อันนี้รูน้ำ นี่นี่รูน้ำนี่รูน้ำ นี่ก็คือลูกสูบนี่ น้ำมันข้ามได้ครับ นี่ก็รูน้ำแล้วนี่ไม่ใช่รูน็อตนะ
ปิดให้เลยครับ
อ่า
แก้น้ำดันให้เลย
ตรงนี้นะ
แก้น้ำดัน
ตรงนี้คือตัวตัวรูน้ำดัน ถูกต้องเขาเรียกว่าตาน้ำ เพราะตรงนี้มันมีนิดเดียว มิตซูปาเจโร่เป็นทุกคัน มันเป็นทุกคันเพราะว่ามันเป็นรูน้ำเล็กๆตรงนี้
โตโยต้า
ถ้าเราถ้าเราไม่ปิดรูนี้มันก็จะข้ามนะ ตรงนี้ไม่จำเป็น พวกพวกตัวเนี้ย มันต้องเออใช่ถูกต้องแล้วเยอะอยู่แล้ว
เยอะอยู่แล้ว
เขาเรียกว่าแก้น้ำดันนะ ไหนๆก็เปิดฝาสูบแล้วก็แก้น้ำดันไปเลย เขาเรียกว่าแก้น้ำดันแบบถาวร ใช้จนลืมเลยแบบนี้ ลืมลืมใช้จนลืมปกติอันนี้มันเป็นรูเนาะ
ได้ แก้ให้แล้ว
อ่าเป็นรูเป็นรู อ้าวเรียบร้อยต่อไปก็ใช้งานยาวๆ
นี่คันหนึ่งคันหนึ่ง
อ่านี่นี่นี่คันหนึ่งคันหนึ่ง คันนี้แก้น้ำดันยัง
ตอนนี้ไม่มีปัญหาไม่มีรู
อ๋ออันนี้ไม่มีรู เออมันต้องเป็นแบบนี้สิ รถปาเจโร่มันมันวางยามาเนี่ย ใช่ไหม อันนี้มันรถโตโยต้าเนี่ยโตโยต้ามันไม่มีรู อ่าโตโยต้าไม่มีรูเพราะฉะนั้น
ฮอนด้าฮอนด้า
ปาเจโร่ก็ต้องไม่มีรู ไหนไหนฮอนด้าฮอนด้าดูฮอนด้าดิ
อันนี้ฮอนด้า อันนั้นฮุนได
ฮุนไดก็เอาอีกแล้วโอ้โหแน่นอนเลย